เคยได้ยินเรื่องเล่าที่คนโบราณพูดกันไหม ว่าในป่าลึกของศรีสะเกษมีเสียงสะท้อนของอดีตที่ยังไม่สงบ และใครที่กล้าเดินเข้าไปในยามค่ำคืน จะได้เห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่มีวันลืม คืนนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปกว่าร้อยปี เพื่อไขปริศนาที่ถูกฝังอยู่กลางหมอกและความมืด แต่ระวัง บางสิ่งอาจไม่อยากให้คุณรู้ความจริง ตำนานหลอนเมืองศรีสะเกษย้อนกลับไปเมื่อราวร้อยกว่าปีก่อน เมืองศรีสะเกษยังเป็นดินแดนป่าทึบ แม่น้ำไหลเชี่ยว และหมู่บ้านกระจัดกระจายอยู่ตามเนินดิน ชาวบ้านที่นั่นมักเล่าเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ หรือเสียงร่ำไห้กลางป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ มีตำนานเล่าว่า ใกล้กับแม่น้ำมูล มีวัดร้างกลางป่า ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของชาวบ้าน แต่แล้วเกิดโรคระบาดใหญ่ ชาวบ้านหลายสิบคนล้มตายอย่างรวดเร็ว ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า ก่อนที่โรคจะฆ่าชีวิตผู้คน วัดแห่งนั้นได้ถูกสาป และตั้งแต่นั้นมา คนที่เดินเข้าไปใกล้วัดร้าง มักเห็นแสงประหลาด ลอยวูบวาบ หรือได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของคนที่ตายไปแล้ว เรื่องเล่าที่น่าขนลุกที่สุดคือ ตาชาวนา ชายชราที่อ้างว่าตนเคยเห็นคนหายไปทั้งหมู่บ้านกลางดึก ตาชาวนาเล่าว่า คืนหนึ่ง เขาเดินผ่านป่าเพื่อกลับบ้าน แต่กลับเจอหมอกหนาทึบ ลมหนาวพัดพาร่างเขาไปที่วัดร้าง เสียงกลมนะสวดวนเก่าๆ ดังก้องอยู่รอบตัว แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ เงาร่างของคนที่หายไป พวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในวัดร้าง ร้องเรียกให้ช่วย แต่พอเขาเข้าใกล้ เงาร่างนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงเสียงหัวเราะเย็นเยียบในความมืด นอกจากวัดร้างยังมีสะพานไม้โบราณ ข้ามแม่น้ำที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นทางผ่านของวิญญาณ ผู้ที่เดินผ่านสะพานในยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงฝีเท้า ตามด้วยเสียงร้องไห้ของหญิงสาว และเสียงเรียกชื่อคนใกล้ตัว แต่เมื่อเหลียวกลับไปก็ไม่พบใครเลย ชาวบ้านจึงห้ามไม่ให้ใครเดินทางผ่านสะพานหลังพระอาทิตย์ตก และที่น่ากลัวที่สุดคือ เรื่องของเด็กหญิงในชุดขาว เด็กหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างลึกลับกลางหมู่บ้าน หลายปีต่อมา ชาวบ้านยังเห็นเธอเดินเล่นตามทุ่งนาในยามค่ำคืน ร้องเพลงกล่อมเด็กด้วยน้ำเสียงเหงาเหงา ใครก็ตามที่พยายามเข้าใกล้ มักจะรู้สึกถึงแรงดึงราวกับถูกดึงเข้าไปในความมืด และมีบางคนบอกว่า เธอพยายามบอกบางสิ่ง แต่ไม่เคยมีใครเข้าใจคำสั่งนั้น ทุกเรื่องเล่าของศรีสะเกษเหมือนจะเชื่อมโยงกันด้วยหมอกหนาทึบ กลิ่นธูปเก่า และเสียงสะท้อนจากอดีต ผู้เฒ่าผู้แก่ยังเตือนคนรุ่นหลังว่า บางสิ่งในป่าก็ไม่อยากให้ใครค้นพบ และความอยากรู้อาจพาไปสู่ความตาย แต่คืนนี้เราจะพาคุณเข้าไปในป่าลึก เสียงลมพัด ใบไม้กระทบกัน สร้างบรรยากาศหนาวเหน็บ ฟ้าเป็นคนเริ่มเล่าเรื่องวัดร้างให้ทุกคนฟัง ทันใดนั้นเอง เสียงกลงโบราณและสวดมนต์แผ่วๆ ก็ดังขึ้นจากทางป่า แม้พวกเขาจะรู้ว่าคงไม่มีใครอยู่ แต่ทุกคนก็รู้สึกเหมือนมีใครจับสายตาอยู่รอบตัว เช้าวันถัดมา พวกเขาตัดสินใจไปที่สะพานไม้ขณะเดินผ่านสะพานในเวลาที่หมอกลงถังหนา ปรากฏว่ามีร่างหญิงสาวในชุดขาวปรากฏอยู่ปลายสะพาน เธอร้องเพลงกล่อมเด็ก น้ำเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน พวกเขาหยุดหายใจ พลอยลองเรียกชื่อ แต่ทันใดนั้นเงาร่างนั้นก็หายไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะเย็นเยียบที่ดังก้องอยู่รอบสะพาน ทุกคนเริ่มรู้สึกถึง แรงดึงราวกับถูกดูดเข้าไปในหมอก ฝาพยายามดึงมือเพื่อนออก แต่ตั้มและบีมกลับหายตัวไปชั่วครู่ทำให้กลุ่มวัยรุ่นตกใจสุดขีด เมื่อหมอกจางลง พวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ตรงหน้าวัดร้าง เงาร่างของคนหายไปแล้ว แต่เสียงสะท้อนจากอดีตยังคงก้องอยู่รอบตัว ในวัดร้าง พวกเขาพบกับแผ่นไม้แกะสลักเก่า มีข้อความโบราณเกี่ยวกับการสาปของผู้เสียชีวิตและโรคระบาด ชวนให้พวกเขาสงสัยว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขณะนั้นร่างผีชาวบ้านที่เสียชีวิตครั้งร้อยกว่าปีก่อน ปรากฏขึ้นรอบๆวัด พวกเขาเห็นผู้คนในชุดเก่ากำลังวนเวียนเหมือนติดอยู่ในความมืด เนตะโกนบอกทุกคนให้ออกไป แต่ประตูวัดปิดเอง และเสียงสวดมนต์ดังกึกก้องจนทุกคนแทบคลุ้มคลั่ง กลิ่นธูปเก่าและลมหนาวพัดเข้าเต็มหน้า ฝาตระหนักว่าพวกเขาต้องทำตามสิ่งที่แผ่นไม้แกะสลักบอก เพื่อให้วิญญาณสงบลง พวกเขาทำพิธีเล็กๆตามข้อความบนแผ่นไม้ สวดมนต์ขอมา และวางดอกไม้บนแท่นบูชา เงาร่างทั้งหมดหยุดเคลื่อนไหว หมอกค่อยๆจางลง เสียงสวดมนต์เงียบลง และประตูวัดก็เปิดเองเหมือนเชิญให้พวกเขาออกไป ตอนที่พวกเขาออกมาจากป่า กลุ่มวัยรุ่นทุกคนแทบหมดเรี่ยวแรง แต่พวกเขารอดกลับมาได้อย่างปลอดภัย ไม่มีใครหายไปอีกต่อไป แต่ทุกคนรับปากกับตัวเองว่า จะไม่ลบหลู่ตำนานและความลึกลับอีกต่อไป และจนถึงทุกวันนี้ แม้เขาจะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง หลายคนก็ยังไม่เชื่อ แต่บางครั้งในยามค่ำคืนที่หมอกลงถังหนา หากคุณเดินผ่านสะพานไม้หรือวัดร้างของศรีสะเกษ อาจได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา หรือเพลงกล่อมเด็กจากอดีต เตือนให้ระลึกว่า บางสิ่งไม่ควรถูกค้นพบ